บ่เอาหลายดอก แบ่งเวลามาหาน้องบ้างก็ต้องมาค้างให้หน้าน้องก็มีแหง
รีบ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 กดแชร์เลยค่ะทุกคนรีบกดแชร์เลยค่ะ
เลยมาของคนต้องต้องกระเทินงานได้เมียแต่งถึงน้องฮักอายอย่างแหงแต่น้องบักลายังสามีใคร อยากกอดอายสักสองนาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม ฉันได้กอดพี่แค่สองนาทีก็มีแห่งใจเลยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองนาทีเลยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายสักสองสามที
แล้วนอนอยู่
ช้างต่อในรอบปี ส่งความสุขสนุกสนานกับพวกเราทีมงานท็อปมิวสิก
พี่ออสมาบอ
มาค่ะ
พี่ออสก็มาใช่ไหม
มามาหมดมาหมดเดี๋ยวเขามา
สรุปบัตรตามมาบอมาเนี่ย
กอดหมอนข้างตามสบาย
มามามันบอก พี่ตู่ก็เชิญนั่งก่อนเลย
สุขใจหลายที่น้องกอดอายทุกคืนฝันเห็นหน้าไอ้ไม้ยิ้มให้ประเดินบ่อยากเตือนคือตั้งมีความสุขหลายเห็นห้อง
โอ้ยไอ
ไอ้ใจยังเก่าอีกน้อง กอดแต่บอนคนแก้มกอดแทนไป ยิ้มอ่อนอ่อนอยากนอนอยากเอาแทนได้ชายเอ้ยชายอยากกอดอายแล้วไม่อยากกอดหมอนอยากกอดอายแล้วไม่อยากกอดหมอน
เอาไปนั่ง
ให้เขาถ่าย
ไปพี่ตู่นั่ง
ให้เขาถ่ายเถอะ กว่าจะได้ภาพนี้มันน่ารักมาก
โอ้ย
น่ารักไปภาพ
ไปให้แม่ตู่นั่ง เอาแม่ตู่ มาครบทุกคนแมันบ่มาเนี่ยมาครบปะ มาครบทุกคนมาหมอลำ
เดี๋ยวจะร้องไป เว้ยข่อยน้ำตาจะไหลข่อยจะให้ ข่อยจะให้เห็นก็กอดไล่กันซื้อข่อยก็จะให้ <laughs> มันมีแต่ร้องไห้หรอกจะมาบ้าลูกข่อยบ่หักกัน อีหลี ข่อยน้ำตาไหลแล้วบัด <laughs> เห็นบ่ข่อยสิบอกให้ว่าเจ้ายังมาว่าลูกข่อยบ่หักกัน ยังมาด่ามาลูกข่อยข่อยสิบอกให้เด้อ <laughs> ให้ละบัดข่อย เศร้ามาด่ามาลูกข่อยเศร้าอีหลี <laughs> ขอบคุณนะคะมามี่อยากให้เห็นอ่ะมามี่ไม่ได้ไม่ได้สร้างภาพมามี่ไม่ได้เสียแท้ อยากให้เห็นเนาะ ทีนี้ <laughs> ได้แล้วป่ะ โอ้ของขวัญน้องอยู่โอ้ยเมืองนี้ไม่ ค่ะ เห็นแล้วก็ ให้ไม่ได้คอย เอาที่สู้ไม่ค่อยแม่ <laughs> ไม่แบบ <laughs> ถ้าถ้าเกิดว่าไม่มีดราม่าที่ว่าเออ อ่าอ่าอะไรนะแบบว่าภาคผู้เยาว์อะไรเงี้ยพวกจะก็เขาจะกล้า ฮะ ไป ทำมาไปจำ อ๋อ
ต้องตายแน่ ไม่เฮ็ดดีแท้เฮ็ดดีแท้
ข่อยหักข่อยหักแม่รักก็คือรักไง ข่อยอยู่น้ำลูกตลอดแม่ถึงสิบ่ได้อยู่แบบทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ข่อยข่อยเห็นทุกอย่างอะไรเงี้ยอยู่ด้วยทุกเหตุการณ์อะไรเงี้ยนะมามี่ก็เลยแบบเอออยากให้ทุกคนเห็นน่ะอยากให้ทุกคนเห็น มามี่ไม่ได้ห่วงว่าเอ้ยทุกคนก็ไปแชร์ไปลง ติ๊กต็อก อะไรแต่มามี่อยากมามี่แค่แบบว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพความน่ารัก ข่อยเลยหายซับขอขอตัวเด้อมามี่ไม่ได้เสแสร้งจริง คือ ข่อยเห็นแค่เขาก่อนไล่กันซึ่งข่อยก็ข่อยก็ดีใจไหมเขาจะขอใจทุกข่อยปะ เนาะ <coughs> เรื่องเทียนบางครั้งนะได้เห็นดราม่าอะไรเงี้ยอยู่ในช่องมามี่อยู่อะไรมามี่ก็สบายใจแต่มามี่จะคุยกับลูกตลอด อย่างเมื่อคืนก็เหมือนกันพอเขาเขาเขาไลฟ์สดแบบ ชนเลยอะไรเงี้ยพงศกรอะไรเขาก็โทรเรียกมามี่ขึ้นไปหาที่รถ อย่างเงี้ยมามี่หนูพูดอย่างงี้งี้งี้อะไรนะเนี่ยมามี่มามี่ก็บอกว่าเออมามี่เห็นอยู่ มามี่เห็นอยู่มามี่ได้ดูอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่าหนูหนูเริ่มจะพูดบ้างแล้วนะมามี่หนูเงียบมานานอะไรเงี้ยลูกชายบอก ก็ก็อยากให้เขาแบบตอบโต้บ้างอะไรเงี้ยแต่บางครั้งการตอบโต้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีอะไรเงี้ยนะ แต่การเงียบมากก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันก็เอาที่ทนไหวอะไรเงี้ยก็ก็พูดได้บ้างแต่ว่าเราก็จะไม่ไปเอาคอมเมนต์ที่แบบมีดราม่ามาพูดอยู่บ่อยๆนะลูกอะไรเงี้ยเราก็จะจะบอกเขาอะไรเงี้ยมันมีอาจจะเป็น อาจจะเป็นมีที่ไม่ได้ดีที่สุดแต่ว่ามันมีก็รักลูกสาวลูกชายที่สุด อันไหนที่ไม่ใช่ว่ารักแล้วแบบต้องเข้าข้างทุกอย่างนะมันมีรักก็คือแบบว่าถ้าไม่ใช่ก็คือเราก็มีการแนะนำ ไม่ใช่ว่าการด่าหรือการเตือนมันมีไม่ไม่มีแบบ power ที่ต้องไปด่าลูก แค่แบบว่าเออแนะนำแนะแนวแนะแนวทางมากกว่าว่าตรงนี้น่าจะดีกว่าไม่ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้อาจจะมีการ relax อาจจะมีการดื่มอะไร มันก็เป็นปกติของลูกชายอยู่แล้ว เขาเขารักองค์กรทุกคนอ่ะเขาอยากให้องค์กร มีความสุขมี relax ในการวันพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน นะโอเค <coughs> ไฮไฮเซยไฮเซย ค่ะ มามีขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ ที่เข้าใจนกยูที่ ที่รักมามีด้วย แล้วก็ support มามีด้วย ไม่ว่าจะเป็น องค์กรใหญ่ ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ พี่พลอยป๊าป๊าพี่ปุ้มอะไรเงี้ย พี่จิรพรเต้ นะคะ แล้วก็ น้องน้อยเชียงใหม่นะคะ แล้วก็พี่วิสาเซลิม ที่ที่ดูแลหมามี แม่ แม่อ้อยออสเตรเลียแม่อ้อยคนสวย พี่โบกุดพี่คำผุดพี่อะไรเยอะแยะมากมายที่พี่สาวของน้องยุกิแม่อุ้มบอตุ้มบอสนกบอสนุนะคะ ที่ดูแลหมามี หมามีขอบคุณมากๆเลย หมามีรักน้องนะรักทุกคน รุ่นนี้ก็เริ่มรุ่นนี้ก็เริ่มสนุกแล้ว นะคะ เรารอให้เด็กๆมาพร้อม นะคะแม่เราไม่พร้อมฝากกดไลค์กดแชร์ภาพน่ารักด้วยนะคะ เอาไปลง TikTok เลย เอาไปลงเลยว่าเขารักกันคุณอย่าทำลายเขาได้ไหมอะไรแค่นี้นะคะ
คุณแป้งธีรศักดิ์เอหวาน
บอกเป็นความพันในวันที่เธอคงคงโตอาอุปสรรคคงความรักที่แสนเหลือเราหัวใจที่ทั้งที่หอมจากมันบอก ไกลกันแล้วบอกมีแล้วที่เธอรักคืนมาไม่แสนอะไรและก็ได้แต่ต้องเราก็ตั้งใจหมดวันคือคนอดีตเราเคยเป็นต้นนงต้นโตตะโกเดียวพัดพาลองเลือนเลวเมื่อน้องเจ้าจากไป ยังปวดหัวใจเมื่อใจต้องมองทุกที ไม่นานน้องเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นคนดีเอิกเนื้อเดียวเศร้าแสนเศร้าเมื่อหัวใจคนนั้นโอ้พี่เขาคันเหลือเกินคง
โอ้สบายเลย ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายด้วยนะคะ
รักต่อรักคนรักเพราะคนดีที่น้องพี่ก็ยังใจพี่และแอบรัก
เป็นกันด้วยที่อีกหน่อย สู้เขาลูก ขอให้รวยให้รวยนะจ๊ะ
ภาพมันคือในทางตะวัน ว่าก็พอของพี่มอและใจเศร้าคงเป็นแล้วคงเป็นบักไอ้รักไปแล้วกับพ่อเลือกแม่เกี่ยวเจอพวกเสือน้องเขาเอาแต่น้ำเสือตัวอย่ามีเดียวเพื่อของไอ้ก็ยังมีพ่อแม่หัวใจมันแต่ก็ยังมีแต่น้องละพ่อใจเป็นของแม่เอาน้องกระดาบอกมาใจแม่ทั้งน้องกระดาบอกมาใจแต่หัวใจยังอยู่บ่ได้บอกมีบา ไม่แต่งสา ที่คนทำไม
ขอบคุณนะคะให้มันมีได้รางวัลใหญ่
ก่อนเอาละพี่น้องโสยในช่วงนี้กันแล้วกันครับ ล็อกที่
ผ้าไปเนี่ยผ้าไปเนี่ย
กำนันแพ้มาแล้วค่ะ
มองเห็นน้องพี่ที่เคยมี ความงามคือก้อนเราเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอบอกความเราว่าว่ารักพี่ยังเคยเจอหัวใจของเธอที่เธอที่เธอเรารักแต่ว่าวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไม่ลาเรียกตั้งสายน้ำที่หัวใจลอยล่องจะย้อนขึ้นคงไม่มีดังลำน้ำที่ไหลไม่ไม่มีย้อนมา
กำนันแพ้กำนันแพ้ กำนันแพ้ให้มันคู่กันนะเรื่อง
เรื่องภาษาภาษาเรื่องตัวไม่ชอบว่าผู้เคยก็จะโตต้องถามความเราฟังไอ้ว่าปล่อยมันไปตัดอะไรต้องใจแน่นอนหักก็ต้องเอาไว้ของคนไทยคนไทยที่ใจก็ใจเจ้าส่งมา สัญญาสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองพี่นี้ต้องรอมันคงมองในใจสาวหยุดน้ำตาน้อยร้องให้ดังเลิกที่จะเอาเอาความรักสุดไปเผาหัวใจสองเราเคียงตาเฮ้อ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 
ฝากหอยกันเลย
ขอความกรุณาฝ่ายเทคนิคนะคะ ทีมงานหมอลำเสียงวิหก
เอาคนดังไม่รักก็คนก็ยังเอาแต่เธอเอาคนไม่รักก็คนก็ยังเอาผู้หลังน้ำสี
ขอไม่เช้าเลยนะคะไม่เช้า
น้ำเสียวอะไรบ้าง
เต้นค่ะน้องยูต้องเต้นแต่ว่าคงไม่เต้นหนักนะคะเพราะว่าไม่ค่อยสบาย
รักเอิมตกต่ำไม่ควรทำโยนมาโอเป็นระดับเอาผ้าแพรว่าคอยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำเสียว่าที่ระวังหลังมันถูกว่าที่ระวังหลังมันถูกว่าได้ส่งตะวันตกมาแต่ฟ้าและฝนและพกควายอยู่เป เวเจ้าเริ่มขอจะเราไปที่น้องมาได้ไหมอะไรที่ใจไม่ว่า
กำนันแพรบุกบนรถแล้วค่ะ
หยุดเช็ดน้ำตา
วัดนุกกับกำนันแพรไปแจกที่บนรถแล้วค่ะ
อย่าร้อ งอุ้ยแต่ที่อ่อนเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ตีบาลีตียุทธ
ว่าไหนกำนัน กันแล้วเมาเราเล่าขึ้นเลยได้นี่ แปลว่า
ขอบคุณทุกคนนะคะเมื่อกี้มามีขอโทษนะแบบ
ฟังใจเกินร้อยได้หมดเลย
ไป
น้ำตามันไหลโดยไม่รู้ตัว
มีเบิ่งใจกันร้อยจังเลย
ก็คือว่ามาทางเดียวกัน
เลยมัน
เสียไปใจก็เลยจังไรนี่ขันเจ้าภาพมันจะเสียง
ไม่รู้มันมีแค่เห็นรอเห็นเขาแบบกอดกอด
ขันมึงไปใจเกินร้อยไปเดี๋ยวกูไล่มึงออก
กอด กับไหลกอดไหลกันอะไรเงี้ยมีก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ย
ออกก็ได้
อ่า
โอ้
มามีก็รักเขาสองคนเหมือนที่
คิดกูรู้
เอฟ ซี รักนะคะ
เข้าเงินมาแล้ว
รักเป็นแม่คนหนึ่งที่แบบรอดูความสำเร็จของลูกในทุกๆวัน
สัญญาอีกสามปี
รอดูการของลูกรอดูการทำงานรอดูแต่ละงาน
เอามาอีกสามแสน
เอฟ ซี แฟนคลับอะไรต้อนรับเขาแบบไหนอะไรยังไง
เออดีแท้
ขอบคุณรถใจจากกำนันแพรด้วยกันแล้วกันนะครับสองพันบาท
แต่ทุกที่เราไม่เคยผิดหวังนะคะไม่เคยผิดหวังเด้อแบบมีทุกคนรัก
ไม่
นกยูงรักเสียงวิหกทุกคน
มาแหลกกันพอนะ ไปที่ว่าสิยกไหนว่าเป็นจริง
นะคะไม่ขอบคุณในหน้าที่นี้ขอบคุณการ
โอ้ขอบคุณครับ
support ในการเดินทาง
หาแล้วหาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน
หาแล้วหาแล้ว
หาเพราะ
ช่วยค่าน้ำมันมามีอะไร
แล้วอีกที่มาแล้วอีกที่มา มาเด้อมาเด้อไอ้อันไอ้อันไอ้เก๊กมาไหมให้เอาแจกเงินอยู่พี่ ขอบคุณครับ
เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะจากทีมงาน
โซ่เฟื่อโซ่เฟื่อให้เอาเงินมาเอาเงิน
รถแห่ช้างขาวเมืองอุดรท็อปมิวสิกอุดรธานี
พ่ออ้วนกลับแล้วนะคะพ่ออ้วนกลับแล้วบุกหลาไปส่งพ่ออ้วน
หมดกันแล้วนะ คือหลายรอบแม่หุยว่าแม่เพลงมึงเลยดิ
กี่แม่น้อยเชียงใหม่
มันบอกว่าเอาเงินน้ำเอาเงินอีกห้าสิบบาท
แม่น้อยเชียงใหม่
โอ้ย
เลย
สวัสดีค่ะ
ว่ามันมึงสิลองมาขอเขาไม่อ้วน
เป็นบาทที่
อาจารย์นักดนตรี เอา มาขวเขาเอาเอาเกินน้ำ แล้วก็ลักสไลด์ดอกไฟบาน
งั้นมามิจะปิดไลน์นะคะ
ฉันรักผัวเขา ผัวเขาก็รักฉัน เพราะเมียเขาหูท่านก็เลยอดฟันผัวเขาซะแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวจับฉลากมามิจะไลฟ์ใหม่นะคะ
วันไหน พี่ว่างๆแวบมาบ้างไม่เป็นไร
เอาแบบเร็วๆนะอย่าเกินโดนไหล
ให้เห็นใจคนคอยผู้ว่างหาน้ำอาย ว่าขอหลายเดือนลงมาพี่ข้างพอมีหวังสีได้บ่
โอ้
สีได้บ่ สีได้บ่สีได้บ่
ได้อยู่
เออ ถึงบ่เป็นเมียใหญ่ ฉันมีตำแหน่งน้อยก็มีอายแต่งดังกันเด้รอ น้องชาย เออ เหยียบอาจารย์เหยียบ ขอเสียงคนมีความชั่วในหัวใจหน่อยแล้ว เห็นใจฉันบ้างว่างไปสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันพักได้ไหม อะไรเยอะให้ได้กำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปนับแล้วไปกลับมา ลูกจากตาหรือพันยากับตัวพอทูลหัวถึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันมาพบบางเวลาเดี๋ยวเดือนผ่านมาหาสักคืนก็ยังดีไหม เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยให้เราคอยจับอะไรสิพอไปทางไกลแม่มาอยากพอหน้าผัวคนจะตุนเหลือแต่ว่าก็ทุกข์ระบุนแรงเศร้า รักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำอย่างไรเมื่อมันแต่งไปแล้วแอบขโมยเขากินมือแววสิ้นลือแววปลายังเป็นปลาคาดึก ดึกเดินฉันนอนสมเศร้า ป่านนี้เขาคงมีเมียก่อนลูก รู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกยังมันยังฝังใจ ขอให้ดีใจน้ำแน่มาขอให้ละดีใจน้ำแน่กายบางแอค่อยถามไปเอิญในวันนั้นนี้นักคนนี้อยากอยู่ว่าท่านได้ถึงว่ามีชื่อไหลกลับมองกันกลาง วันวางนั้นมีบางไม่ที ให้ฉันมีสิทธิ์ฝากเป็นไร ถึงเป็นน้องก็ไม่แปลกใจไหม รักและพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์ฉันยอมลงตัว ไรว่าชั่วไรฉีกว่าชาวบ้าน ทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็จะขอให้ทน หัวใจมุ่นยามนอนมาเองหัวใจมุ่นละยามนอนมาเองมุกกะเลมุกกะมันคนนั้นที่นี่บางบ่น
แต่จะรออะไรแต่รออะไรแต่รออะไรแต่รออะรอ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  สู้เขาใหญ่สู้เขา
ล่อยังก่อล่อยังก่อบ่นี่คือว่าล่อดอล่อดอล่อดอคือว่า
ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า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 เล่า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  ไอ้ไอ้ คอยอิ่มกับพ่อปลาคอยเดาบ่ออก
อีหลาบอกว่าเรียกอ้ายมาเต้นด้วยดีกว่า
ไหนเอา เอามาก่อนกันนะ
ได้แต่รอรอแล้วรอเล่า
แชร์เยอะๆนะแชร์ถึงแชร์ถึงหกร้อยมันมีจะไลฟ์ สุดงานเลย
มันแสน ประกาศนะคะประกาศนะคะ รถทะเบียนแปดศูนย์เก้าสาม ขอนแก่น รถทะเบียนหนึ่งแปดห้าสี่กรุงเทพ กรุณาขยับรถของท่านด้วยนะคะ ฟังซ้ำนะคะฟังซ้ำค่ะ รถทะเบียนแปด แปดศูนย์เก้าสามขอนแก่นทะเบียนหนึ่งแปดห้าสี่กรุงเทพกรุณาขยับรถของท่านด้วยนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ต่อไปหารถจากของเรื่องตอนนี้กำลังมีอีหยังเกิดขึ้นกับรถของท่านแล้ว
ข้อสองบาทไม่ได้หัน ส่งมอบน้องป๊อปปี้ปิยธิดาท็อปมิวสิกค่ะรักสลายดอกไฟบาน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ งานดอกไม้เมืองเลยเราได้เจอกันความสัมพันธ์รักแน่ ยังจำได้ไหมแฟนพี่จำจีบน้องตั้งจบตา กัน นั่งดูหมอลำสาวดาวทองสาวให้กัน คิดถึงพี่ทุกวัน สุดๆเลยพี่เคยเอาใจ งานดอกไม้ปีนี้เห็นพี่มากับพันยาลูกดี น้องได้แต่ยืนคิดไม่กล้าทำกลัวเป็นฟืนเป็นไฟ หากพี่จะเธอ พี่รักน้องกลัวจะน้อยใจ พี่สัญญาทำไม ไม่แน่จริงร้ายก็ลิงนอคนร้ายก็ลิงนอ คน เฮ้ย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  สิเห็นนางเดินนอนละลงมาก่อนแล้วมาพอดีแต่สมีแล้วมีมันเท่าเห็นเจ้าลงกระทงถึง เขาขนมมี ยังดูรถไหลทางน้ำตาไหล ร่วง เกิดดอกไม้ปีนี้ เหงามากอยากได้หัวเดินทัว เขาไม่รักไม่ห่วงจะจีบเราเพราะเขามีเมียเพราะเขาเบื่อ มี เจ้าอาจารย์แม่เจ้าก็คือหาเคียงกัน พี่กายไอ้เพื่อนเสือพี่กายไอ้เพื่อนเสือ
บ่ได้ออกบอกจากใจ ว่าบ้านเคยลายได้คือใครแต่โต
น้องวายแล้วบอก
ลงคารมเอาแล้วเดินเป่าแค่ทางสาวเขาโอ้ยบักเจ้าอีหลี สวยเซ็กซี่ในสายตาอยากเจ้าตาคนคนใจดี ยอมอยู่ย้ายสวยร้อนกีแค่ทางคนที่ที่เธอก็อายใจ
ใส่ใจออกไปใส่ใจออกไป สองเท้าเนี่ยยาเด้
แล้วก็บอกน้องลง
ออกมาออกมา
แล้วตอนนี้ยังไม่
สวัสดีค่ะ
นิ่งแอบคิดเรื่องใน หากไม่มีใคร ในใจของ มองแล้วเธอ เมื่อเธอหัวใจละเมอเธอไม่เพียงพอ มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้รอหลุดดอกความใจละลาย ขอบางเหี่ยวพูดสาวเสียงมีหกเนี่ย โยโยโย เธอไม่เพียงพอ มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้รอหลุดน้องใจละลาย มาหลอกให้รักแล้วก็ไม่รับรองเล่นเชิงให้รอหลุดน้องใจ ละลาย แต่ทั้งสาวโตสลี บทเพลงเราไม่ก็พิเศษสำหรับคนที่ชอบเหล้าสุราก็แล้วกันนะจ๊ะ ถ้าโบก็หน่อยว่าเราเลย ชอบคนในงานในการในเราเนี่ยตัวเรา ดื่มน้ำมาพันดื่มมันเอาเราลงโชว์ดำอยู่เป็นประเด็นเรามาเราเราลงในคือสุดเล็กซึ้ง ที่อาโรจะลงของเรา คนเล่นยังโลกไปขอแฟนตัวละนางรอลง มันโทษโทษชิดตัวละชัดกันยืนอย่าบอกแต่คนยืนคนเป็นตัวยืนไม่ได้มีอะไร แต่ลงลงแล้วก็ต้องเชิญเดียวเรียกร้องไม่มีรักมีสีน้องก็มีประดองเช่นใจ นักร้องดนตรีและกีตาร์สดชาจะนำเราไปสู่เป้าวันนี้รำไรเสียงร้องไทยสหายสุร ลองเพลงนี้เราก็ได้หิวเราแล้ว เนี่ยผมเนี่ย ว่าฝ่าลงในลงของแอลกอฮอล์ก็เลยยังมองไม่พอแม้ก็ละอาเพราะเราไม่มี แต่ต้องกับผมชิดตู้นะท่านอยากกินอยากออกแรงพูดลืมเหมือนเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่รัก แต่ลมลมแผ่วดังสุดแก้วรีร้องก็มีประดีสีน้องก็มีประดองชุ่มใจ นักร้องดนตรีและกีตาร์สดชาจะนำเราไปสู่เป้าวันนี้รำไรเสียงร้องไทยสหายสุร โอ้คือหนากันเถอะผม ช่วงต่อไปขออนุญาตไปแบบเมเล่สามชา ไปโดนเขาตอกอีกแล้ว ละน้องแก้วไม่เก็บ ก่อนเคยช้ำใจอยากโดน ต้องมาสอนนะทำตาเล่นถึงวันจะเห็นก็ยังลืม ไปโดนเขาหลอกอีกซ้ำน้องไม่ทำไม่ได้ อย่าไปลบเธอกับคนทางที่คนรักจริงกับทิ้งเธอต้องมานั่งช้ำใจ เอาติว่าพี่จะเดือดเอายอดนี้แล้วจะเทียบเป็นไงเขาหลอก สะใจไม่ได้ กลับมาเถอะเธอคนดี รักพี่นี้ต่อ แต่พี่ยอมรับเด็ดเขาเอ็นรอลูกคนหัวปลีถ้าไม่มีพ่อก็พี่จะขอรักเองสักครั้ง ตรงนี้ยินดีต้อนรับแดนเซอร์สาวสวยหน้าตาดีทุกท่านก็แล้วกันนะจ๊ะ
มาตามอ้ายแล้วค่ะ
น้องโอ้โอ้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาติว่าพี่คนโซจอนี้แล้วจะเทียบเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาเลียโอ้ยแม่พวงมาลัย ถ้าเออเออมันสะใจไม่ได้ กลับมาซะเถอะไอ้ หน้ามี มารักพี่ลีสองตัวครับ แล้วพี่ยอมรับเด็กก็เวรอลูกคนหัวปลีถ้าไม่มีพ่อแล้วพี่จะขอรับเอง พวกนี้ก็กินสามเดือนละพันเดือนอยู่ ก็เกี่ยวกับเนี่ย
ให้มานี่ให้มานี่ให้มานี่เดี๋ยวจะเป็นไอ้
เยอะ
สมุย
ว่า
พวกนี้สิบ่ไปฟื้นโรงพยาบาลซะติ
คนงามที่จำมาพองน้องเจ้า
มาแล้วมาแล้ว
ดังเงาว่าคนตกป้องพองไพ เดินตามเจ้าหันมาทางริมไทย ดวงใจพี่ดังโดนตีเกียรเสือ การบกจะพบมาจากคงดี ติดตามมันดังความที่ฟังเนื้อเก็บแดงเมื่อดังน้องแค่น้องเพื่อ
แชร์เยอะๆเลยนะคะแชร์เยอะๆเลยนะคะ
ที่ใด
สยบดราม่าไปเลยเขารักกันดี
ว่าว่าโอ้นวลน้อง ขอจองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนน้องเยาได้เลยไหมจะส่งน้องถึงเรือนที่หัวจะโดนนะ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เลิก เลิกเธอไม่กล้าพูดจะสักที บุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีนะคงจะมีเสน่ห์ คนเคียงเขาคงจะพวงน้องก่อน ที่ตอนเมื่อคนสับจากกลับมา หลังเมาเขาช่วยน้องเยาคงค่า การดาพี่นี้พอมาอยู่ด้วย มนต์นกชนหนึ่งสเต็ปจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หลังจากผู้เราจะเป็นท้องมีสิบประดับทะเล
ว่าโอว่าโอนวลโน ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นผัวน้องเยา ได้เลยมาจะส่งน้องถึงเรือนพี่ว่าจะโดนละหวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เลิก เจอเจอไม่กล้าพูดจะสักที บุญพาไม่วาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่ห์ คนเคียงเขาคงจะพวงน้องก่อน
วันนี้คนดูเยอะมากเลย
พี่จอนมันคนมาจากพลันมา
ไลฟ์ไลฟ์ไปเรื่อยๆลูก
น้ำเมาเขาช่วยน้องเหี่ยวคงค่า
ดูช่องน้องฟิวด้วยนะคะดูช่องน้องฟิวด้วยนะคะ
การดาพี่นี้เข้ามาอยู่
กับอะไรนะ
ไอคิวแฟนเพจ
ด้วย
ไอดิวแฟนเพจนะคะ
ขออยู่ด้วยคนได้ไหมสมุย
ขออยู่น้ำคนคนสิแหมาอยู่น้ำก่อนล่ะ
ขออยู่น้ำแน่
คือกินเหล่าเปลืองนะ สามต่อกันเลยกันเนี่ยสามสิบยังแถววะ